สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักไม้มงคลที่อยู่ในตระกูลเล็บครุฑอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้คือเล็บครุฑใบผักชีค่ะเพื่อนๆ มาดูใบเขาใกล้ๆนะคะ เล็บครุฑใบผักชีเนี่ยค่ะ ใบเขาก็จะเหมือน ต้นผักชีนะคะ เหมือนใบของผักชีที่เราเอามาทำอาหารนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ลักษณะใบเขาก็จะออกมาเป็นหลายๆใบอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะคล้ายกับผักชีมากเลยค่ะเพื่อนๆ เขาก็มีความน่ารักในรูปแบบของเขานะคะเลี้ยงง่ายไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็ใบก็จะดกมากเลยนะคะ มองเข้ามาเนี่ยจะมีความมินิมอล มินิใจนะคะ สดใสน่ารักแบบเขียวๆค่ะ ที่สำคัญเลี้ยงง่ายไม่ยากนะคะ ชื่อเป็นมงคลค่ะ เพราะว่าเล็บครุฑเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพของครุฑนะคะ ถ้าปลูกไว้เนี่ยก็จะเสริมโชคลาภบารมีแล้วก็ ดีต่อคนในครอบครัวค่ะ หามาปลูกนะคะ เล็บครุฑใบผักชีค่ะ